แกบอกว่าเก็บใบบักขามอนมาแมนบ่
มีไหมใบมะขามอ่อนมีเหรอ
อยู่หน้าบ้าน
เหรอ น่าเอาไว้ต้มใส่เนี่ย ตอนชอบเอากระดูกหมูแล้วพ่อพี่ไปกินเนื้อไง ต้มใบมะขามอ่อน ทุบหัวหอมใส่เข้าไป ใช้กระดูกหมูต้ม
ตัวยังใหญ่เลย
หืมอืม
ตัวกี่บาทเนี่ย
ร้อยยี่
แล้วปลาไหลอ่ะ
อะไรโลสองร้อยห้าสิบ
โอ้
ปลาไหลแพง
ไหลแพงกับเพื่อนเลย
เขาจะหามาได้แพงกับเพื่อนเลย
แล้วกิโลอ่ะ
โลเดียว
โลกว่าสองร้อยเจ็ดสิบ เขาใส่มันเหลือถุงเขามีมาแค่นั้นนั่นน่ะโอเล่
นะ
เออ
ก็ต้องกินเลย
ถามว่ามีไปไหลเปล่าเออมีมีกำลังเนี่ยเนี่ย
เจ้าไหนดู
ของใครอ่ะแขก
ฮะ
ของใคร
ข้างเยเลียมาเยเตี้ย นี่ไม่รู้จักนี่รู้จักอยู่ย่านยังวิ่ง
แม่อย่าลืมต่อตรงให้เด้อพัดลมอ่ะ
ต่อแล้ว
ต่อเสร็จแล้วเหรอ
อืม
งั้นเรียยกเข้าไป
ยกไปแล้ว
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะคนละอันนี่ไงพัดลมยังตั้งอยู่นี่อันนั้นป้าเอาออกมาจากห้องป้า
เอาเหรอ อ๋อ
เรื่องแต่พูดเนาะ
เอาใครจะรู้อะเนาะ
เนี่ยพัดลมตอนน้ำท่วมแล้วเขาแจกคูปองให้ไปซื้อของ
เนี่ยถามเด็กใครจะรู้อะบ้านไหน
ก็เลยซื้อมาเยอะเลย ได้คูปองมาเยอะ เวลามากันจะได้ขอแบ่งกัน
โอ้ กำบักพริกปิ้งจวกอาจารย์เจ๋ว่าย่าเผ็ดเด้อผมว่า
เนี่ย
อืม
เปิดไฟให้อาเขา มีผู้สูงอายุแล้วมองไม่เห็นแล้ว เปิดให้มันสว่างหน่อย
ไม่ใส่แว่นก็หมด หมดกันเหมือนกันนะ มืดกว่านี้มองไม่เห็นเลยแหละ
เห็นไหมโอเล่ ทำกับข้าวรู้เรื่องไหมถ้าไม่ใส่แว่น
ถ้า ยังไม่มืดเลยได้พอได้แต่ถ้ามืดมาแล้วไม่ใส่ไม่ได้
พอพอโอเคเราก็มองไม่รู้เรื่อง ต้องอาศัยแว่นตา
เอ้าร่วงเนาะ
ทำอะไรวะ
ดูโทรศัพท์ผมไม่ใส่แว่นมองไม่เห็นนะ
โอ้พี่ขนาดใส่แว่นพี่ยังมองแทบจะไม่เห็นละโทรศัพท์โทรทัศน์อย่างนี้ ต้องเอาจอ ใหญ่ๆ จอเล็กๆดูไม่รู้ขยับแว่นขยับแล้วขยับอีกตัวหนังสือวิ่งก็ไม่รู้เขาว่าอะไร